พบกับพุทธคุณดีของขังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับพบกับ Eagle of No กันอีกครั้งวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับหลวงปู่ทองอายนะเกิดเมื่อปีพุทธศักราช2,363 ทรงกลับไปแาะชัชสมัยรัชะกาลที่สองเป็นบุตรของนายหวดแซ่ริมชาวจีนฮกเกี้ยนมารดาเป็นชาวมอนต่อมาท่านอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช2384ได้อุปสมบทณนะวัดเงินบางพมตริงชันโดยมีท่านเจ้าคุณวินัยกิจจารีเทระอดีตเจ้าวาดองค์ที่สองของวัดเงินบางพมเป็นพระอุปชา ได้รับฉายาตามภาษามาคตว่าอายนะหลังจากอุปสมบทมาได้พักจำพรรษาณวัดแห่งนั้นเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยและคอยอุปถามภ์พระอุวชาของท่านภายหลังได้ทุดงควัตเพื่อสแสวงหาโมกธรรมเมื่อพระราชโยธาก่อสร้างวาราชโยธาเสร็จเรียบร้อยแล้วได้นิมนต์ให้ท่านหมาเป็นเจ้าวาดท่านจึงเป็นเจ้าวาดองค์แรก ของวัดราชโยธาท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่งมากๆในสมัยก่อนโดยท่านเป็นศิษย์รุ่นน้องของสมเด็จพระพุทธจารย์โตซึ่งมีอาจารย์ร่วมสำนักเดียวกันคือหลวงปู่แสงวัดมณีชลขันจังหวัดลบบุรีศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันอีกท่านก็คือหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนอกจากนี้สหายของหลวงปู่ทองที่ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ เพื่อแลกเปลี่ยนวิชาความรู้และวิชาอาคมต่างๆก็มีหลวงพ่อเงินวัดบางคันจังหวัดพิจิตรหลวงปู่สุขวัดป่ากของมะขามเท่าจังหวัดชัยนาทหลวงปู่พิง์วัดบางประกอหลวงปู่ภูวัดอินหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงปู่แช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตท่านเจ้ามาวัดสามเปิมหลวงปู่ปั้นวัดเงินตริงชัน ส่วนลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองก็มีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิของท่านเพราะท่านเป็นพระอุปชาบวชให้เองและตอนที่หลวงปู่เผือกสร้างพระหลวงปู่ทองก็ยังมอบผงศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้ซึ่งท่านแบ่งมาจากสมเด็จพระพุทธจาจย์โตศิษย์พี่ของท่านให้หลวงปู่เผือกไปสร้างพระด้วยนอกจากนี้ยังมีพระเกจิอาจารย์อีกหลายท่าน ที่มาขอเรียนวิชาเพิ่มจากหลวงปู่ทองเช่นหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหลวงพ่อจ่าวัดบางกระเบาหลวงพ่อสดวัดปากน้ําภาษีเจริญหลวงพ่อ้ายวัดสวนขันหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์หลวงพ่อแช่มวัดตะก้องหลวงพ่ออีวัดสัตหีบและสิธิ์ที่เป็นคารวาสเช่น อาจารย์แก้วคำวิบูลอาจารย์แถวกรเดชอาจารย์เจ็กสำนักสามแยกไฟฉายอาจารย์เที่ยงน่วมมานาสำนักบ้านมีดีในสมัยก่อนหลวงปู่ทองท่านเป็นพาที่มีอาวุโสสูงและทรงไว้ซึ่งวิทยาคมแก่กล้าดังนั้นไม่ว่าใครก็มาขอเรียนวิชาต่างๆจากท่าน สำหรับพระเครื่องและวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่ทองก็สร้างไว้พอสมควรเนื่องจากลูกศิษย์นั้นศรัทธาท่านมากเลยขอให้ท่านสร้างและให้อธิษฐานจิตปลุกเสกให้เช่นลูกอมช้านมากมากถุยตะกุดฝาบาทพายันเขียนมือเสื้อยันพระเนื้อดินเนื้อผงหลังยันตีนิสิงเหสมเด็จพิมพ์ต่างๆ พระเนื้อเมฆกพัตรพิมพ์ต่างๆพระเนื้อดินหลวงพ่อโตพิมพ์นางพญาพิมพ์ปิดตายันรอบพิมพ์ปิดตาเม็ดขนุนและพิมพ์ลีลาและเหรียญยอดนิยมอย่างเหรียญหน้ารอยปีพศ2477เหรียญหน้าจมปีพศ2480ซึ่งอาจารย์แก้วคำวิบูลได้จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นต่างๆปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นกันนัก เพราะหายากมากคนรุ่นนั้นต่างเก็บไว้ใช้กันหมดที่เราจะพอได้เห็นบ้างก็คือสมเด็จเขียวเหนียวจริงหรือพระสมเด็จกุบึงพยาสุเรนซึ่งท่านปลูกเสกให้แม้แต่ตอนสงครามมีโดจีนพระยาพระโหลพลพระยุหะเสนาลูกศิษย์อดีตนายกรัฐมนตรีก็ยังได้นิมนต์ท่านขึ้นเครื่องบินไปโปรยทรายเสกรอบวัดพระแก้ว และสนามหลวงรวมทั้งบริเวณใกล้เคียงเพื่อคุ้มครองไม่ให้เป็นอันตรายจากระเบิดของข้าศึกและยังได้ขอร้องให้ท่านสร้างเสื้อยันเพื่อแจกทหารไปใช้ในสงครามซึ่งเสื้อยันก็มีกิจศักดิ์เรื่องเรือก,กันมากว่าแคล้วคลาดยิงไม่ถูกหรือยิงโดนแล้วไม่เป็นอะไรบางคนโดนยิงจนล้มลงก็ยังลุกขึ้นมาสู้ได้ใหม่ซึ่งตอนนั้น เสื้อยันที่ท่านสร้างจะจานเขียนด้วยดินสอดำท่านเองทำให้ไม่ทันจึงได้ขอให้พะอาจารย์อีกห้าท่านมาร่วมสร้างด้วยคือหลวงพ่อแชมวัดตากร้องหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อจาาวัดบางกระเบาหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วหลวงปู่ทองท่านเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากท่านมีอภิญญาจิตและปฏิหารมากมาย แม้แต่คนจะถ่ายรูปท่านก็ยังไม่ติดเลยทำให้ในปัจจุบันจึงไม่ค่อยมีรูปท่านให้เห็นกันซักเท่าไร่ที่จะเห็นก็มีเพียงรูปเดียวที่ชัดที่สุดคือรูปที่บรรดารุศิษย์ทั้งหลายรวมกันไปอ้อนวอนขอถ่ายรูปท่านซึ่งเป็นรูปที่ท่านกำลังลงบันไดไปฉันเพนเท่านั้นส่วนรูปที่แอบถ่ายตอนท่านฉันเพนนั้นไม่ชัดและติดเป็นเงาๆเ,เท่านั้น หลวงปู่ทองท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธ,ธ 80, ศักราช2480ซิรีอายุรวม117ปีนับเป็นยอดภาะเกจิอาจารย์ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่